3 น้ำหอมกลิ่นติดทนจนคนทักประจำครับเวลาฉีด กลิ่นแรกครับ Valentino Uomo ครับกลิ่นนี้ถ้าเกิดคุณอยากเป็นผู้ชายอิตาเลียนนั่งกินเอสเปรสโซ่นั่งกินช็อกโกแลตใส่เสื้อหนังนะครับเดินอยู่ในมิลานอะไรอย่างนี้ต้องกลิ่นนี้เลยครับเพราะว่ากลิ่นนี้มันมีโน้ตช็อกโกแลตมีโน้ตไอริสที่กลิ่นเหมือนลิปสติกให้อารมณ์ผู้ชายที่ดูแลตัวเองนะครับมีกลิ่นหนังเล็ก ๆ อยู่ตอนปลายเหมือนผู้ชายที่ใส่เสื้อหนังครับฉีดออกไปเดทกลางคืนนะออกงานอะไรอย่างนี้นะครับมีความหวานขนมขนมนิดๆน่ากินนะทั้งหรูทั้งเซ็กซี่นะครับกลิ่นที่2ครับมีชื่อว่า Byredo Eye Close ครับกลิ่นนี้ให้นึกถึงกลิ่นของเยลลี่โคคาโคล่าโรย icing ให้เกิดความเย็นนะคนทักบ่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนกับกลิ่นอื่นในตลาดเลย ยิ่งช่วงเดือนที่แบบอากาศเย็นๆหน่อยนะโอ้โห คนทักกระจายครับกลิ่นสุดท้ายครับถ้าเกิดคุณฉีดเกินไป1สเปรย์นะฆ่าหมาฆ่าแมวฆ่าคนที่อยู่ด้วยแน่นอนครับติดคนกระจายหนักมากๆ Sauvage Elixir ครับกลิ่นนี้ให้ความรู้สึกของผู้ชายที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่ง grooming มาเพิ่งโกนหนวดเสร็จแต่ที่เด็ดของมันเนี่ยมันมีความใส่เครื่องเทศเข้าไปแล้วใส่กลิ่นไม้หวาน